สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะ น้องป หนึ่ง กับพี่ป สอง เนาะจะได้เรียนในเรื่องของมาตราตัวสะกด ซึ่งครูออยได้ให้ใบงานเด็กๆไปแล้ว ก่อนอื่นเลยครูออยขอโชว์ใบงานให้ดูก่อนว่า วันนี้เราจะเรียนใบงานที่มีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ โดยมีหัวข้อใบงานว่าแบบฝึกเสริมทักษะเรื่องมาตราตัวสะกด และการเขียนชื่อชั้นเลขที่เด็กๆเขียนด้านบนของใบงานด้วยตัวบรรจงสวยงามนะคะ ก่อนอื่นเลยครูออยขอทบทวนให้ก่อนว่ามาตราตัวสะกดที่เราเรียนผ่านมานั้นมีมาตราตัวสะกดอะไรบ้าง ก่อนอื่นเลยเป็นมาตรากอกา ซึ่งมาตรากอกาหรือเราเรียกว่าแม่กอกา เป็นคำที่ไม่มีตัวสะกด ก็จะมีพยัญชนะบวกกับสระต่างๆนะคะ จากนั้นก็จะเป็นมาตราอะไรลูก มาตรา อะไรก็ตามแต่ แต่ว่าครูออยจะยึดใบงานนี้เป็นหลัก ก็คือมาตรากก มาตรากก กอโอกอกก ลงท้ายด้วยกอไก่ ซึ่งจะเห็นว่านอกจากกอไก่เป็นตัวสะกดแล้ว ยังสามารถมีขอไข่ คอควาย แล้วก็คอระฆังด้วยที่อยู่ในมาตรากกนะคะ จากนั้นก็คือมาตรากดลงท้ายด้วยดอเด็ก และนอกจากดอเด็กยังมีพยัญชนะตัวอื่น ซึ่งสามารถออกเสียงเหมือนมีดอเด็กเป็นตัวสะกด ซึ่งมีหลายตัวเลย ไม่ว่าจะเป็นสอเสือชอช้าง หรือทอถุงเนาะลูกเนาะ จากนั้นนะคะจะเป็นแม่กบ ซึ่งแม่กบกอโอบอกบ หรือเราเรียกว่ามาตรากบ จะเห็นว่าตัวสุดท้ายหรือตัวสะกดเป็นบอใบไม้ แต่นอกจากบอใบไม้แล้วนะลูก ยังมีปอปลา พอพาน ฟอฟัน ผอพึ่ง ฝอฝา แล้วก็พอสำเภานะคะ ซึ่งพยัญชนะเหล่านี้เมื่อเป็นตัวสะกด จะมีเสียงตัวสะกดเหมือนกับมีบอใบไม้เป็นตัวสะกด จากนั้นคือแม่กลหรือมาตรากล กอโอนอกลลงท้ายด้วยนอหนู นอกจากตัวนอหนูแล้วยังสามารถมีนอเนนด้วย แล้วก็พยัญชนะตัวอื่นด้วย เด็กๆอยากตัดทบทวนสามารถไปอ่านในแบบฝึกหัด หรือไปดูคลิปในเรื่องของมาตรากลของครูออยย้อนหลังได้นะคะ จากนั้นเป็นแม่กลมหรือมาตรากลม มาตรากลมกออกมอกลมจะมีมอม้าเป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียวแล้วก็มาตรากงหรือแม่กลอ่ะแม่กงลูกกออกงอกงก็จะมีงองูเป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียวถัดมาคือแม่เกยหรือมาตราเกยกอเอยอเกยก็จะมียอยักษ์เป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียวและสุดท้ายนะคะคือมาตราเกอหรือแม่เกอก็จะมีวอแหวนเป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียวจากมาตราตัวสะกดที่ครูออยยึดใบงานเป็นหลักจะเห็นว่าไม่ได้มีส่วนของมาตรากอกาจะมีเพียงแปดมาตราเท่านั้นที่จะให้เด็กๆฝึกอ่านแล้วนำคำที่ให้อ่านมาเติมให้ถูกต้องถ้าเป็นมาตรากลมมาตรากงมาตราเกยและมาตราเกลนะคะจะลงท้ายด้วยตัวสะกดตัวของตัวเองชัดเจนเช่นมาตรากลมหรือแม่กลมเป็นมอม้า มาตรากงหรือแม่กงเป็นงองู มาตราเกยหรือแม่เกยเป็นยอยักษ์และมาตราเกอหรือแม่เกอเป็นวอแหวนส่วนมาตรากกมาตรากดมาตรากบมาตรากลนะคะจะสามารถมีพยัญชนะตัวอื่นซึ่งเป็นตัวสะกดแต่เวลาอ่านออกเสียงจะต้องเป็นเสียงของมาตราที่เป็นแม่กกลงท้ายกอไก่ แม่กดก็ลงท้ายดอเด็กแม่กบก็ลงท้ายบอใบไม้และแม่กลก็ลงท้ายด้วยนอหนูสำหรับใครที่ลืมว่าพยัญชนะตัวไหนบ้างที่อยู่ในแม่กกได้แม่กดได้แม่กบได้และแม่กลได้สามารถเปิดดูได้ในแบบฝึกหัดหรือจะไปดูคลิปของครูออยย้อนหลังนะคะแต่ใบงานของเราวันนี้ จะเน้นไปในส่วนของคำที่ลงท้ายด้วยตัวสะกดตรงตามมาตราเพราะฉะนั้นง่ายมากลูกเรามาดูกันว่าคำที่อยู่ในใบงานมีคำว่าอะไรบ้างจะมีคำว่าริวกิวผัดเผ็ด จุกจิก โหยหา เสียงดังโป๊กเป๊ก กำชับหุนหัน เคี้ยวข้าว รวยหวยเห็ดสด จิ้มลิ้ม บ้านเรือนรังผึ้ง อิ่มเอมแล้วก็พับเพียบซึ่งเด็กๆจะต้องไปฝึกอ่านคำในส่วนของด้านบนตรงนี้จะอ่านโดยเริ่มจากการสะกดคำหรืออ่านเป็นคำเลยก็ได้จากนั้นเด็กๆจะต้องนำคำที่อ่านมาเติมลงไปในแต่ละมาตรา ยกตัวอย่างเช่นแม่กกครูออยก็จะไปดูว่าคำไหนที่ลงท้ายด้วย กอไก่ครูออยก็จะเอาคำนั้นมาเติมนะคะและนอกจากนี้มาตราตัวอื่นๆเด็กๆต้องไปดูด้วยนะลูกนะเพราะฉะนั้นไปฝึกอ่านแล้วก็ไปดูให้ดีนะคะแล้วกลับมาพบกับคุณครูออยได้ใหม่สำหรับใครที่ทำเสร็จแล้วอย่าลืมระบายสีให้สวยงามแล้วก็ฝึกอ่านคำที่เป็นตัวอย่างคำนะอย่าลืมถ้าใครยังอ่านไม่คล่องให้เริ่มจากการสะกดคำก่อนนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่ลูกสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ